Car Free Day นะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ Low Carbon Khao Yai For All ทีมจักรยานพร้อมยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเราชูมือทีมจักรยานชูมือหน่อยครับ โอ้ จักรยานก่อนนะครับ เดี๋ยวร่วมส่งสัญญาณพร้อมกันนะครับนับถอยหลังสาม พร้อมแล้วนะครับสามสองหนึ่ง ปล่อยตัวเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทีมปั่นจักรยานของเราครับ สิบสี่ กิโลเมตรนะครับจากหน้าด่าน
อ่าฮะออกไปแล้วสำหรับจักรยานเฮ้เล่เฮ้เฮ้เฮ้ไปเลยค่ะทุกท่านระมัดระวังเรื่องความปลอดภัยนะคะ อย่าเกยอย่าตำกันนะคะทุกท่านค่ะ
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
ชิดซ้ายไว้ตลอดนะคะ ชิดซ้ายไว้ตลอดนะคะทุกท่านค่ะ นี่ นี่เนาะสีเขียวสบายตานะคะ เห็นแล้วก็เย็นใจ ถึงแม้ว่าวันนี้ดิฉันจะใส่เสื้อหนาวหน่อย และเปลี่ยนตั้งแต่ตีสี่เลยค่ะท่านขา นะ อ่าด้านขวานะคะ ที่เราบอกว่าให้ชิดซ้ายเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าด้านขวาของเราจะเป็นการ service ไม่ว่าจะเป็นรถที่ดูแลทุกท่านนะคะ รถน้ำนะคะรถ